แล้วมักแล้วแต่
นั่นแหละ
มันมีรูระบายอากาศความอีกข้างหนึ่งนะ
นี่หมอยลวก
เจ้าเพิ่งไปยัง
นี่ดูเห็นไหม
ข้างนึงไม่ว่ารูระบายอากาศ
เนี่ย
ไม่เอาพูดด่าความเลย
โอ้โหมีหมดเนาะเก็บทุกรายละเอียดเนี่ยมันตั้งมาจากดาราคนนี้เด้
เออของหีนี่ล่ะ
เอออันนี้คือรูระบายอากาศมันเนี่ย
น่ะลูก
ถ้าเกิดมันไม่มีรูนี้ใช่ป่ะก็เหมือนเราเล่นลมเข้าไปปุ๊บมันก็จะตันปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ยแบบรูมันไม่ออกอย่างเงี้ย
บ่นี่มาจากของแท้คืออยู่แมนอยู่
เขาปั๊มมาจากคนนี้เลย
นี่หีนี่
นี่คนนี้เลยเห็นไหมเนี่ย
ครับ
เออหัวใจอยู่
นี่แหละเขาปั๊มมาจากคนนี้แหละ
เคยเบิ่งใน YouTube อยู่
เออ นั่นแหละ
เอาวะให้พี่
จิ้มจิ้มจิ้ม
เอาลองจิ้มดูเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยเออ
แข็งว่ะ
นั่นแหละ นุ่มไหมนี่ว่า
นี่ เอาอันเนี้ยถ่ายจริงๆจริง
มีใครอยู่หรือเปล่า
เฮ้ยยังไงไม่โอ้เลยเว้ยเนี่ยว้าวว้ายว้ายเดี๋ยวแบ็คนี้ เฮ้ยมันไง
เอาเรื่องกูวะเลย